ใส่เต็มงี้เลยเหรอคะ ปลาตะล่างเชียนคลิปที่แล้วนะคะ เราพาทุกคนไปกินอาหารทะเลแล้วคลิปนี้นะคะ เราจะพามาดูของฝากแล้วก็ของที่ระลึกนะคะ ที่บ้านบางพัฒน์จังหวัดพังงานะคะ เดี๋ยวเราไปชมของฝากของที่ระลึกกันนะคะ ว่าที่นี่เขามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง หลักๆคือที่นี่เป็นอาหารทะเลที่เขามาแปรรูปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ปลาอะไรคะ
ไอ้นั่นปลาเสียดจ้ะ
ปลาเสียดนะคะ
แบบกลมแล้วก็แบบผ่าไอ้นี่ปลา
อ๋อ กุ้งอร่อย ไม่แพง
ค่ะ
ชิม กุ้งแห้งเหรอคะ กุ้งแห้ง 50 บาทราคาไม่แพงเลยนะคะ ทุกคนดูนี่ อร่อยมากเลย
เองของหาเอง
ค่ะ อันนี้ของชาวบ้านที่นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้แค่ร้านแรกนะคะ ทุกคน เราก็จะซื้อหลายๆร้าน เราต้องอุดหนุนหลายร้านค่ะ เราซื้อมีปลาหมึกแห้ง แล้วก็มีปลาวงแห้ง แล้วก็มีกุ้งแห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อไปฝากเพื่อนๆที่บนดอยค่ะ นี่ปลาชิงช้างนี่สามีชอบมากเลยนะคะ ซื้อให้สามีแล้วกันอันนี้ เราซื้อปลาทูมานะคะ ไปฝากคุณยายที่บ้านค่ะ คุณยายชอบกินนะคะ
กับน้ำพริก
อ๋อ อ๋อ อันนี้แกงใช่ไหมคะ แกงอันนี้เป็น
น้ำพริก
น้ำพริก ขายเหมือนกันหรือเปล่าคะ
ไอ้นางเขาคิด
2 กระปุก แล้วก็อันนี้1 กระปุก นี่ค่ะ ของฝากบนดอย <laughs> บนดอยเราได้กินอะไรนะ รสชาติของ กะปิเนี่ย จะมีแค่ 2-3 นะคะ แต่เรามาที่นี่เราแบบ ไม่เคยกินนะคะ เราก็ต้องเอากลับไปกินที่บ้านนะคะ เพราะว่าเราจะได้ทำเมนูหลากหลายเมนูนะคะ จะทำแบบพวกน้ำจิ้มน้ำปลาหวานเอย น้ำพริกกะปิเอย แล้วก็แกงต่างๆนะคะ
ทำน้ำปลาหวานก็ได้
ค่ะ ป้านี่ปลาอะไรคะ
ปลาที่เฉียดจ้า
ปลาชิเฉียด
ปลาเฉียดปลาเฉียด
ถูกไหม อ๋อ ปลาเฉียด
จ้า
<laughs> แล้วนี่นะคะ ปลาอะไรคะเนี่ย
ไอ้นี่ปลา ตาลังปลาตาลังเชียน
ปลาตะล่างเชียน
ปลาตาลัง
ปลาตะล่าเชียน แล้วนี่ปลาอะไรคะเนี่ย
ไอ้นั่นปลาใบ
ปลาบาย อันนี้ก็เหมือนเป็นของที่ระลึกนะคะ ไว้แบบตามตู้โชว์อะไรเงี้ยนะคะ
หอยอะไรนะ
หอยอะไรนะคะป้า
หอยหนาม
หอยหนาม เนี่ยมันมีหนามเห็นไหม นี่เขาก็เลยเรียกหอยหนาม
ฝรั่ง
อ๋อ หนุนอันนี้คือ กะปิที่เอาไว้ตำน้ำพริก
โดยเฉพาะ
ที่นี่เขาจะมีแบบ กะปิหวานกะปิที่ตำแบบพริกแกงอะไรเงี้ยค่ะก็จะต่างกันออกไปแล้วก็จะซื้อทุก
50
รสชาติเลยค่ะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าแต่ละอย่างเนี่ยคือรสชาติเขาจะเป็นยังไงเงี้ยค่ะ
เออไปเยอะเลย
อันนี้ก็คือเราก็ทำตามแบบเจ้าของพื้นที่เขาบอกเนาะว่าเวลา ตามแบบนี้ต้องใช้กะปิอันนี้มันถึงจะอร่อยเราก็จะตาม
อันนี้ใช่ตำครกตำมือ
ค่ะ อันนี้กุ้งนี่เขากินแบบไหนคะเรียกกุ้งอะไรคะ
เขาเรียกกุ้งจ่อมก็มีเคยเค็มก็มีเคยน้ำก็มีแยกได้หลายแบบ
ส่วนใหญ่เขาทำเมนูอะไรคะ
ใช่นึ่งกับไข่
นึ่งกับไข่
หรือว่าไปผัดกับหมูนะถ้าพุทธจะไปผัดกับหมูก็ว่าอร่อย
อ๋อ แล้วเราผสมไข่เจียวได้ไหมคะไข่เจียวก็ได้เนาะค่ะ
ได้ ได้จ้ะ
โอ้อันนี้เคย
กะปิ
อ๋อกะปิ
ปิกุ้ง
นี่ทำไมถึงใส่ในไม้นี้คะ
ตำค่ะ
อ๋อต้องตำเหรอคะอ๋อ นี่นะคะ <laughs> เราเดินผ่านแล้วก็เห็นชาวบ้านเขาทำสดๆเลยนะคะก็คือวิธีการตำกะปินะคะเขาจะตำใส่ไม้แบบนี้เลยค่ะเหมือนครกที่บ้านเราเลยนะคะ
ตำครกค่ะ
ใส่เต็มงี้เลยเหรอคะ
ค่ะ มันหมดทีเดียวเลย ไม่ต้องตำหลายครั้งอยู่
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
ต้องตำให้ละเอียดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะให้เนียนเลยค่ะ
อ๋อ และนี่คือของที่ระลึกที่เราแวะซื้อนะคะที่นี่นะคะถ้าเกิดใครอยากได้ของฝากของที่ระลึกนะคะที่บ้านบางพัฒน์จังหวัดพังงาค่ะก็สามารถมาเที่ยวได้นะคะแล้วก็ซื้อของที่ระลึกไปฝากครอบครัวอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ